ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์ พัฒนชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขออภิปรายต่อญัตติด่วน ที่ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาศึกษาผลกระทบหากรัฐบาลจะอนุมัติลงนามในข้อตกลง ซี พี ที พี พี ท่านประธานที่เคารพครับ ทุกครั้งที่ รัฐบาล จะนำเรื่อง ซี พี ที พี พี เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี จะมี หลายภาคส่วนในสังคม ออกมาแสดงความคิดเห็น คัดค้านโดยตลอด ดังนั้น เมื่อ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราหลายท่าน ได้ นำญัตติด่วนนี้เข้ามาให้สภา ได้ร่วมกันพิจารณาก็จะเป็นประโยชน์ ท่านประธานครับ วิวัฒนาการของ ซี พี ที พี พี อาจจะบอกได้ว่ามาจาก ข้อตกลงไทย ยู เอส เอฟ ที เอ ที่รัฐบาลเราอยากจะเข้าร่วม เพื่อขยาย การค้าการลงทุนได้รับสิทธิพิเศษ จากสหรัฐอเมริกา ภายหลัง เป็น ที พี พี ซึ่งริเริ่มโดยอเมริกา และเมื่ออเมริกาถอนตัวออกไป เรามีความสนใจที่จะเข้าร่วม เพราะเหตุบอกว่า เงื่อนไข ข้อจำกัดในเรื่องของ ทรัพย์สินทางปัญญา ผ่อนคลายลง ท่านประธานครับ ถ้าถามผมว่า คุ้มหรือไม่คุ้มที่จะเข้าร่วม ในข้อตกลง ซี พี ที พี พี ณ ตอนนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าในอนาคต อาจจะมีอีกหลายประเทศที่เราอยากจะร่วมค้าขายด้วย เข้าร่วมในข้อตกลงนี้ แต่ผมตอบตอนนี้ได้เลยครับว่า เราไม่มีความจำเป็นในตอนนี้ที่จะต้องเข้าร่วม ข้อตกลง ซี พี ที พี พี เพราะว่าเหตุผลที่รัฐบาลหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นหลักๆเช่น ถ้าหากเข้าร่วมข้อตกลงนี้จะทำให้ จี ดี พี ของประเทศไทยเติบโตขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเปรียบเทียบ กับเหตุผลของการเข้าร่วม ซี พี ที พี พี ของเวียดนาม เขาบอกว่า เวียดนามบอกว่า คาดการ จี ดี พี จะเติบโต หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เห็นข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนว่าของเราเติบโตคาดการเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันครับ ณ ปัจจุบันนี้มี สิบเอ็ด ประเทศที่อยู่ใน ซี พี ที พี พี ท่านประธานทราบไหมครับ สิบเอ็ด ประเทศมีอยู่ เก้า ประเทศแล้วที่ มีข้อตกลงทางการค้า ร่วมกับประเทศไทย มีเพียงแค่แคนาดาและเม็กซิโกเท่านั้นครับที่เรายังไม่มีข้อตกลงทางการค้าร่วม แล้วถามว่าคุ้มหรือไม่ ที่จะเอาความเสียหาย ทางเศรษฐกิจฐานราก ที่พี่น้องประชาชนจะต้องได้รับผลกระทบมาแลกกับ การเพิ่มมูลค่าของการลงทุนร่วมกันกับทางแคนาดาและเม็กซิโกแค่สองประเทศ ผมจึงอยากจะชี้ให้ท่านประธานได้เห็นถึงความกังวลของหลายภาคส่วนในสังคมตลอดระยะเวลา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีความพยายามที่จะเข้าร่วม ซี พี ที พี พี และ รัฐบาลไม่สามารถจะชี้แจงให้หลายภาคส่วนนั้นได้เห็นความกระจ่างและมีความจำเป็นที่จะเข้าร่วมเลยนะครับ อันแรกที่อยากจะเรียนก็คือว่า ความบกพร่อง ของกรมเจรจาธุรกิจการค้าครับ ที่ไม่สามารถจะชี้แจงให้เห็นถึงความจำเป็นแล้วก็หักล้าง ข้อกังวลของพี่น้องในสังคมเลย หลายประการครับในประการแรกครับถ้าเราเข้าร่วม ซี พี ที พี พี จะทำให้ประเทศไทยจะต้องเข้า เป็นอนุสัญญา คุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ หรือว่า ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยอัตโนมัติ ซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่าน ได้นำเสนอท่านประธานไปแล้วว่าถ้าเข้าร่วมจะส่งผลให้ พี่น้องเกษตรกร ที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ไม่สามารถจะเก็บเมล็ดพันธุ์ที่เหลือไว้ เพาะปลูกในฤดูกาลถัดไปได้ นั่นจะส่งผลให้ต้นทุนในภาคเกษตร ซึ่งเป็น ภาคเกษตรคือภาคหลัก ของพี่น้องชาวไทยจะได้รับผลกระทบ ประการที่สองครับ เรื่องของความมั่นคงทางสุขภาพ ระบบสุขภาพและระบบหลักประกันสุขภาพ ก็คือการเข้าถึงยา และการใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาที่เรียกว่า compulsory licensing หรือ ซี แอล ซึ่งในรายละเอียดของ การใช้สิทธิเหนือสิทธิบัตรยานั้น โดยหลักของ ซี พี ที พี พี นั้นให้ความคุ้มครองอยู่ครับ แต่ยังมีข้อความต่อท้ายบอกว่ายังจะต้องมีการชดเชยให้กับเจ้าของสิทธิบัตรยาตามสมควร หมายความว่าถ้าเราได้มีการใช้สิทธิ์ ซี แอล แล้วเรายังต้องมีการชดเชยให้เจ้าของสิทธิบัตรยานั้น ซึ่งจะตามมาด้วยการฟ้องร้องครับ เพราะจะประเมินราคากันอย่างไร นี่คือประเด็นเรื่องของสุขภาพ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อภิปรายเสร็จแล้ว ท่านนายแพทย์โอชิตเกียรติก้องชูชัยของพรรคเพื่อไทยก็จะมาขยายความในเรื่องของเอ่อสุขภาพนี้ต่อนะครับ ประการต่อมาครับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ Government Procurement ครับ จะต้องมีการยกเลิกการใช้สิทธิ์ขององค์กรเภสัชกรรม หรือการมีการเปิดตลาดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐให้กับผู้ประกอบการจากประเทศอื่นครับ และมีสิทธิพิเศษไม่ให้มีสิทธิพิเศษของผู้ประกอบการไทยเหนือประเทศอื่น และเรื่องสุดท้ายครับ ก็คือจะมีปัญหาครับประเด็นของเรื่องแรงงาน ซึ่งใน ซี พี ที พี พี นั้นให้สิทธิ์แรงงานต่างด้าวครับ จัดตั้งสหภาพแรงงานได้ ซึ่งกฎหมายไทยเองไม่ได้รองรับไว้ นี่คือข้อกังวลที่หลายภาคส่วนในสังคมยังไม่ได้รับความกระจ่างจากทางรัฐบาล ดังนั้นโอกาสที่จะให้ความเห็นชอบในเรื่องของการเข้าร่วม ซี พี ที พี พี นั้นยังเป็นประเด็นที่จะต้องพิจารณาอีกต่อไปครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ